สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาทำคลิปกับคุณดอสตูดิโอ ว่าดอสโอเอ้ยคุณดอสตูดิโอเขาทำคลิปใหม่แล้ว แต่ว่าให้ทุกคนได้ยินเสียงผมมันแปลกๆหน่อยก็ ขออภัยด้วยนะเพราะว่า ผมเพิ่งตื่นครับทุกคน ผมเพิ่งตื่นเมื่อกี้เลย ก็ต้องขออภัยเรื่องเสียงด้วยนะครับ ถ้าเสียงมันแบบ ดูอ่อนแออ่อนแอก็ขอโทษนะครับนี่ครับ นี่ เมื่อกี้คือ อันนี้คือ นี่จะหา ที่มันกลางโลกสามารถทำให้ เข้าของสปิเกอร์แมนได้ นี่แล้วเราสังเกตครับจีแมนมันกลายร่างเป็นรถถังได้ครับ แล้วก็ อันนี้ผมก็สงสัยว่าไททันสปิเกอร์แมนยืนนิ่งทำอะไรอยู่นะครับ ซึ่งผมนับเวลาในการยืนของไททันสปิเกอร์แมน นะ หนึ่ง สอง สาม สี่มันไททันสปิเกอร์แมนยืนนิ่ง3 หรือ 4 วิเอง เอ้าแล้วสปิเกอร์แมนโดนจีแมนตัดแขนไปข้างนึงครับ สปิเกอร์แมนต่อยครับ แต่ว่าเจ้าจีแมนมันสามารถกางโล่ขึ้นมา เอ้าแล้วสปิเกอร์แมนใช้แกนกลางหน้าอก จีแมนมัน แกนแค่ แกนหน้า สปิเกอร์แมนมันกลายร่างเป็นปกติครับ แล้วก็ เย่อันนี้ผมก็งงนะครับ คือ เป็นแค่สปิเกอร์แมนแต่ โดนลำโพงยังกระเด็นไกลขนาดนั้น โห คือ เสียชื่อเผ่าพันธุ์สปิเกอร์แมนมากเลย แล้วก่อนที่ โอ้ <laughs> เหี้ย คุณยูก็เห็นอะไรวะ คุณยูเห็นอะไรแล้ว ก็หยอกอ้อไปหนึ่งดอกอ้อไปหนึ่งดอกอ้อไปหนึ่งดอกสามดอก ขาขาดเลย อ๋อ เมื่อกี้แม่มันพูดว่าร่างเนี้ยจริงๆอ่ะมันจะเอาไว้สู้กับท่านคอกแมน แต่ว่าผิดแผนไปหน่อย ต้องมาสู้กับท่านสปิเกอร์แมนแทน
But for some reason, seems like he is not here.
Without him, you are no threat.
เราจะจัดการเจ้าทัสปิเกอร์แมนนะครับ เอาอยู่ดิเฮดิวแมน ก็มีทำลายฐานทัพขึ้นมาได้เฉยเลยครับ โอ้โห โล่ของจีแมนแตกเลยครับ ปล่อยเลเซอร์จากป่าครับ โอ้ พุ่งชนเหรอพุ่งชนเหรอ โอ้ยระเบิด เออ อุ้ย หมวกแตกเลย อะไรครับเนี่ยผมมองอะไรไม่เห็นเลยอะไรเนี่ย พุ่งชนทีแมนเอาปล่อยเลเซอร์จากปีก6อันเลยครับ เฮ้ย เอ้า งั้นดิวแมนโดนดึงปีกออกไปข้างครับ โอ้โหจีแมนบาดเจ็บสาหัสเยอะมาก แล้วมันสปีกเกอร์แมนมันหนีไปได้แล้ว มันตามครับมันตาม จีแมนมันตามมาทุกคน มันตามครับเจ้าจีแมนมันตาม อันนี้ถ้ามันตัดมาที่ เจ้าหัวหน้าใหญ่เจ้าจีแมนเฮ้ย จะมีพวกมีตอนต่างๆนะ นี่อันนี้ผมไม่รู้นะว่าไททันตัวอะไรไททันตัวอยู่ข้างหลังอ่ะ คือผมไม่รู้ว่าไททันตัวมันชื่ออะไรผมไม่รู้นะแต่ว่ามันคือไททันเอเลี่ยนอ่ะผมไม่รู้ว่าคือมันชื่อไททันว่าอะไร นี่ ผู้บัญชาการจะสามารถที่โอ้โห อันนี้ผมงงมากเลยทุกคน ตัวเล็กแค่นี้กับตัวนั้นตัวใหญ่เขาโอ้โห ใหญ่โคตรใหญ่แต่ ท่านผู้นำสามารถใช้ตา สู้ได้ ดวลปืนเลเซอร์ครับ อู้ถ้าผู้นำโดนครับแต่ก็แค่นั้นมันทำอะไรผู้นำไม่ได้หรอก
Commander!
ผู้นำ
Bethany!
แรงเยอะอยู่แล้ว
You're alive! Oh, hi, Zero 9.
โอ้ เจ้าไททัน สปีทันสองตัวจะมาสู้กับ เจ้าเอเลี่ยนครับนี่โดนชนไปเอื้อ มาประชันหน้ากัน โอ้ มีเจ้าก้อนกลมๆโอ้มันปล่อยหมึกสีดำออกมาคืออะไรอ่ะอุ๊ยมีเจ้า UFO สีแดงเลย มันเสกตัวอะไรมาวะเนี่ย ตัวอะไรมาไม่รู้ ยิงมันโอ้ไม่ตายด้วยไม่ตาย โอ้ โอ้ มันสามารถทำลายได้ด้วยครับ โดนบีบตายไหมล่ะ ไม่ตายครับ มันยังไม่ตาย โอ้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 ท่านผู้นำท่านผู้นำจะตายแล้ว มันก็ยังไม่ตายอ่ะ
Target their drones, I've seen them before.
อ๋อเหมือนพวก เหมือนเมล09จะเพิ่งรู้นะว่า สัตว์ว่าจุดอ่อนมันคือตรงจุด UFO สีแดงบนหัวมันนะครับ นี่แล้วพวกเราก็รู้เลย
Like these creatures.
จัดการหมดเรียบร้อย
It's good when you have the right information about.
เจ้าไททัน โอ้มันสามารถจับคอได้ โอ้ตายไว้โอ้โหดึงคอ ตัดดิตัด โดนต่อย โอ้ เหมือนไททันจะเห็นเจ้า แมงมุมที่โอ้ เจ้าแมงมุมที่มันอยู่ในตัวของ The Counter Titan อะ จากคราวที่แล้วอะทุกคนจำได้ไหมที่มันมีคลิปอีกคลิปหนึ่งที่ ไอ้พวกก้อนกลมๆสามเหลี่ยมอะ มันบอกกับท่านนิวแมนว่า เองไร้ประโยชน์แล้ว เจ้าแมงมุมตัวเมื่อกี้ มันสามารถหนีรอดออกมาได้ครับทุกคนแล้วมันไต่อยู่บนตัวของ เจ้าไททันเอเลี่ยนตัวนี้ได้ไงผมก็ไม่รู้แต่ตอนนี้เหมือนมันจะสิงร่าง ของเจ้าไททัน ตัวนี้ไปแล้วครับ มันสิงร่างไปแล้วตกลงไปแล้ว
Soon you will witness true horror.
อะไรอ่ะ เออ
No. It's
โอ้เจ้าเด็กเขาเตอร์ไททันครับ
Master crossed the line. He will pay.
เออผมบีบตายเลย บีบแตกเรียบร้อย
Earthrealmers, we either work together or die. Our only hope is the clock I hate.
มันบอกว่าเหมือนเราต้องร่วมมือกันแล้วก็จัดการพวกเอเลี่ยน แต่ว่าเหมือนที่ไอ้เจ้าเดอะเคาน์เตอร์นั่นเกลียดนะก็คือพวกเราคอกแมนเป็นเกลียดเรา
Find him.
เกลียดได้ไงวะ ผมหายไปแล้ว
Were those the alien warriors?
Made them postpone their attack.
Is near. Even if it's too late, a temporary truce must be made with the Alliance.
Of course, now that your daughter.
มันพูดอะไรผมก็ยังไม่ทราบนะตอนนี้เพราะว่า ผมไม่ได้เป็นคนอ่านอังกฤษเก่งสักเท่าไหร่นะ
Your dad is.
It's the best thing I can do to make up for my mistakes.
William, I figured out they were having.
I can't make any contact with Klein.
Commander, she's safe with us.
Won't leave him alone. Really hates pencils, but I'm more than seeing the death of his friends.
We've been through a lot.
อ๋อแต่
You're not the only one who lost something.
ตัวเหมือนจะ มา สติอารมณ์ของเจ้า เนี่ย รู้สึกบก
Did you know I banged an alien?
โอเค ไม่มีแล้วครับนี่คือฉากลับ ท้ายคลิปมีแค่นี้ครับ ที่เหลือก็จะเป็น พวก ของของเขานะ สั่งซื้อ ภาพ เฮ้ย นี่ ตัวพี่เกโตะ ขยับได้
Secure your Skibidi collection in stores and online today.
สุดยอด ใครจะสั่งซื้อก็ สั่งซื้อได้นะทุกคน อ๋อยังไม่จบครับ ยังครับยังมีอยู่
Collection in stores and online today.
ผม จำได้ เนี่ยยังไม่จบครับ พอท้ายคลิป มีเจ้าเดอะเคาน์เตอร์ไทยเอ้ยไม่ใช่คืออะไรวะ มันชื่ออะไรนะ ผมจำไม่ได้แล้วอะไรว่าเพนอะไรสักอย่างอะจำไม่ได้แล้ว น่าจะหุ่นยนต์เพนซิลอะไรสักอย่างจำไม่ได้ เอ้า มันบอกอะไรวะ มันมาพร้อมกับ เจ้าสามเหลี่ยมวงกลมตรงนั้นเหรอ ไม่แค่นี้ครับนี่คือฉากลับทั้งหมดนะ ก็ถือว่า เยอะอยู่นะ ไม่น้อยนะ ก็แต่ว่าฉากลับคือยาวมากเลยทุกคนฉากลับยาวมากยาวสุดๆ ถ้าเกิดมีใครแบบถ้าเกิดมีจุดที่ผมผิดพลาดไปบ้าง ก็บอกผมหน่อยแล้วกันว่าผม มีรวบรวมข้อมูลมาแค่ตรงฉากลับเฉยๆครับ ผมไม่รู้ว่ามันมีฉากลับอะไรเพิ่มหรือเปล่านะ แต่ผมรู้ว่าน่าจะมีแค่นั้นแหละ โอเค ก็อย่าลืมกดติดตามช่องของผมนะทุกคน บ๊ายบายครับ